สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนกรกฎาคมเป็นเรื่องสุดท้าย ส่งท้ายเดือนนี้กันนะคะ เวลาช่างผ่านไปไวจริงๆค่ะสำหรับความพิเศษของเรื่องนี้คือได้ไอดอลหนุ่มสาวถึงสองคนด้วยกัน มารับบทนำของเรื่องนะคะ โดยหนึ่งสาวมาจากวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของค่าย เอส เอ็ม หนึ่งในสมาชิกวง Red Velvet เยรี และหนึ่งหนุ่มมาจากวงบอยแบนด์สุดฮอตชื่อดังของค่าย Cube Entertainment หนึ่งในสมาชิกวงเพนตากอนฮงซอก ผู้ที่มีหุ่นกับซิกแพคจับใจจู และสาวๆหลายคนเลยค่ะ ใครที่เป็นสาวก Level Love กับ Universe แล้วชื่นชอบไอดอลสองคนนี้แล้วแล้วก็ห้ามพลาดนะคะ ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ Let's see. ซีรี่ส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Blue Birthday แนวของเรื่องคือโรแมนติก ดราม่า แฟนตาซี และระทึกขวัญค่ะ หลากหลายอารมณ์จริงๆนะคะเนี่ย ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องนี้อยู่ว่านางเอกทำงานอยู่ในสถานสงเคราะห์สัตว์เลี้ยงแห่งหนึ่ง โดยเธอมีอดีตที่จำฝังใจไม่เคยลืมเกี่ยวกับวันเกิดของเธอเมื่อสิบปีที่แล้ว ซึ่งในวันนั้นเองเธอได้สูญเสียชายอันเป็นที่รักของเธอไปอย่างไม่มีวันกลับ เมื่อถึงวันครบรอบสิบปีของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอได้พบกับรูปภาพหนึ่ง ซึ่งชายคนที่เธอรักได้ฝากทิ้งไว้ให้โดยบังเอิญ เพื่อลืมเรื่องราวทั้งหมดในอดีต เธอจึงตัดสินใจเผารูปนั้นทิ้งซะ แต่แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเธอ เมื่อจู่ๆเธอได้ย้อนเวลากลับไปในอดีตอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไปพบกับชายรักแรกในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ จากโอกาสที่เธอได้รับ ทำให้เธอต้องรีบแก้ไขสถานการณ์บางอย่างในอดีต ที่ยังค้างคาใจให้สำเร็จไปได้ด้วยดี สุดท้ายแล้วเธอจะสามารถรักษาชีวิตคนรักแรกของเธอสำเร็จได้หรือไม่ แล้วอะไรคือต้นเหตุของสถานการณ์เลวร้ายที่เธอต้องพบเจอเมื่อสิบปีก่อน ร่วมไปค้นหาคำตอบกันได้จาก Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของเรื่องนะคะ คนที่หนึ่งค่ะเยรี เรดเวลเวต รับบทนางเอกของเรื่อง หญิงสาวที่สูญเสียชายรักแรกไปอย่างไม่มีวันกลับในวันเกิดของเธอเมื่อสิบปีก่อน ปัจจุบันเธอทำงานอยู่ที่สถานสงเคราะห์สัตว์เลี้ยงแห่งหนึ่ง เมื่อมาถึงวันครบรอบสิบปีของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอได้พบกับรูปภาพรูปหนึ่งที่อดีตชายรักแรกของเธอทิ้งไว้ให้ เธอได้ตัดสินใจเผารูปนั้นทิ้งแล้วปาฏิหาริย์บางอย่างได้เกิดขึ้นกับเธอค่ะ คนที่สองนะคะ ฮงซอกเพนตากอน รับบทพระเอกของเรื่อง ชายรักแรกและเป็นเพื่อนของนางเอก เขาเป็นคนที่ดูภายนอกสดใส ร่าเริงมองโลกในแง่ดี แต่ความเป็นจริงแล้วลึกๆในจิตใจของเขากลับมีด้านดำมืด ที่ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้ ซึ่งมีคนคนหนึ่งคอยเยียวยาจิตใจของเขา นั่นก็คือนางเอกของเรื่องนั่นเองค่ะ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลงในวันเกิดของเธอ ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Move to Heaven ในปี สองพัน พันยี่สิบเอ็ด ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขาเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงสมทบของเรื่อง รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ร่วมแสดงกับพระเอกรุ่นพี่อีเจฮุน นักแสดงหนุ่มหน้าใหม่ทางจุนซัง และนักแสดงสาวฮงซึงฮี เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบริษัทจัดเก็บทำความสะอาดที่เกิดเหตุ โดยมีอาที่คอยดูแลและเป็นผู้ปกครองให้กับหลานชายที่ป่วยมีภาวะออทิสติก โดยทั้งคู่ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อีกทั้งต้องดำเนินกิจการนี้ไปให้ได้ด้วยดี หลังจากที่พี่ชายของเขานั้นได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันค่ะ เป็น Series น้ำดีอีกหนึ่งเรื่องที่ป้าอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูไปหาดูย้อนหลังได้ในแอปพลิเคชัน Netflix ค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่สามนะคะ อีซังจุน รับบทพระรองของเรื่อง ผู้ประกาศข่าวหนุ่ม ซึ่งเขานั้นแอบรักนางเอกข้างเดียวค่ะ Series เรื่องนี้มีการหยิบยกเรื่องของการย้อนเวลากับรักแรกมารวมกัน ถือว่าเป็นพล็อตเรื่องคลาสสิกที่นิยมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อย่างที่ป้าเคยกล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ แต่ความน่าสนใจและทำให้เรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่นๆ คงเป็นเพราะมีกลิ่นอายของความระทึกขวัญ สืบสวนสอบสวนเข้ามาด้วย นั่นก็คือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้พระเอกของเรื่องเสียชีวิตเมื่อสิบปีก่อน โดยที่ตัวของนางเอกเองก็ไม่ทราบ และมันทำให้เกิดเป็นบาดแผลในจิตใจของเธอยาวนานเป็นเวลาถึงสิบปี ซึ่งไม่เพียงแต่นางเอกเท่านั้นนะคะ แฟนๆ Series ด้วยเช่นกัน ต้องไปตามหาคำตอบจากใน Series นี่คือจุดเด่นหลักของ Series เรื่องนี้เลยค่ะ นอกจากปริศนาคาใจที่เราต้องรอการพิสูจน์แล้ว นักแสดงนำก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เรื่องนี้น่าติดตามนะคะ โดยเฉพาะนางเอกของเรื่องเยรีไอดอลสาวแห่งวง Red Velvet นี่เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ฝีมือเธอทางด้านการแสดงเรียกได้ว่าเป็นผลงานเดบิวต์เรื่องแรก และยังได้รับบทนำอย่างนางเอกของเรื่องอีกด้วย รวมไปถึงนักแสดงหนุ่มหน้าใหม่อีซังจุนก็เช่นเดียวกันค่ะ เราไปร่วมให้กำลังใจพวกเขากันเยอะๆนะคะ เคมีของนักแสดงนำหลักอย่างเยรีและฮงซอกก็ดูเข้ากันดี จะเห็นได้จากทีเซอร์ น่ารักกุ๊กกิ๊กกันเบาๆ สดใสสมวัยมัธยมค่ะ รับรองมีให้เราได้ฟินได้จิ้นกันอย่างแน่นอน ไม่ได้มีแต่ความ dark อย่างเดียวนะคะ Blue Birthday เป็นผลงานเว็บดราม่าของ Playlist ผู้อยู่เบื้องหลังการผลิตเว็บดราม่าแนววัยรุ่นเรื่องดังอย่าง เอทีน และ Love Playlist ที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว และกำลังจะทำให้เรื่องนี้เป็นที่จับตามองขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ สุดท้ายนางเอกจะสามารถกลับไปแก้ไขเหตุการณ์ในอดีตได้หรือไม่ และเธอจะหาสาเหตุเกี่ยวกับการเสียชีวิตของชายรักแรกได้ไหม ไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันศุกร์และเสาร์ทาง Naver ที วี On Air อี พี หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง มีทั้งสิ้น สิบหก อี พี อี พี ละ สามสิบ นาที โดยข้อมูลในส่วนนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงทีหลังนะคะ และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน WeTV ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ Series ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมากับ ห้า เรื่องราว ห้า แนว ห้ารสชาติที่แตกต่างกัน แต่ทุกเรื่องล้วนมีความสนุกและความน่าสนใจหมดเลยค่ะ ช่วงนี้สถานการณ์ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังรุนแรงในระลอกที่ สี่ ส่งผลให้เราต้องถูกล็อกดาวน์กัน ต้องกลับมา work from home กันอีกครั้งหนึ่ง แถมแต่ละคนยังมีความเครียดสะสมกันซะด้วยถ้าอยากหาอะไรทำคลายเครียดในช่วงนี้ สิ่งที่ดีที่สุดอีกหนึ่งวิธีที่ทุกคนทำได้นั่นก็คือการนอนดู Series ค่ะ ใครที่ยังดูค้างอยู่หลายเรื่อง ช่วงนี้แหละ เหมาะเลยที่เราจะตามเก็บให้ครบค่ะ รวมถึงในแต่ละเรื่องยังสอดแทรกข้อคิดดีๆ คติสอนใจให้แฟนๆ Series ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับการดู Series อีกด้วย ใครสนใจเรื่องไหน อย่าลืมปักหมุดเก็บเข้าคลังไว้นะคะ แล้วกลับมาพบกับการอัปเดต Series ใหม่ประจำเดือนสิงหาคมจากป้าได้เหมือนเดิม ไม่ลืมกันอย่างแน่นอนค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by ป้าโฉนะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมการกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์จะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ